สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงรายการ ฝาปิดท้าย หรือประตูท้ายของ ISUZU MU-X ปี สองพันยี่สิบห้า นะครับ ISUZU MU-X ปี สองพันยี่สิบห้า รูปโฉมรถหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ รูปฝาท้ายรุ่นนี้หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ จะต่างจากตัวเก่าตรงที่ทับทิมไฟท้ายจะยาวถึงกันแบบนี้นะฮะ ตามที่วงนี้เลย ตัวเก่าทับทิมไฟท้ายก็จะยาวแค่นี้นะครับ ตรงกลางก็จะเป็นโลโก้ ISUZU ตัวใหญ่ครับผม ส่วนตัวใหม่ทับทิมก็จะยาว และตรงกลางที่วงก็จะมีพลาสติกต่อทับทิมกลางฝาท้ายนะครับ มาที่รูปแคตตาล็อกฝาท้ายกันนะครับ ผมจะพูดชิ้นส่วนประกอบหลักๆกันก่อนนะครับ มาที่รูปนี้กันครับ รายการนี้คือ ยางกันกระแทกฝาท้าย จะมีใช้สองตัว ซ้ายและขวาข้างละตัวนะครับ ตำแหน่งที่ชี้เลยนะครับ ส่วนรูปนี้ก็คือ มือเปิดฝาท้ายและก็สวิตช์ประตูหลังครับผม ตำแหน่งก็จะตามที่ชี้เลยนะครับ และรูปนี้ก็คือ ตัวควบคุมสัญญาณการขโมย ใช้ตัวเดียวนะครับผม ตำแหน่งตามที่ชี้นะครับ รายการที่วงนี้คือ ฝาปิดบานพับด้านบนนะครับ มีใช้ซ้ายกับขวา ตำแหน่งก็จะตามที่ชี้เลยนะครับ มาต่อกันที่รายการนี้โช้คอัพประตูท้ายไฟฟ้า รายการต่อไปเซ็นเซอร์ฝาปิดท้าย ส่วนรายการนี้กรฝาท้ายไฟฟ้านะครับ มาที่รายการที่วงนี้คือพลาสติกปิดนวมด้านในฝาท้ายครับผม มาต่อตรงชิ้นนี้คือพลาสติกสามเหลี่ยมติดฝาท้ายด้านบนนะครับ ตัวนี้จะมีตัวนอกกับตัวในมีซ้ายกับขวาตามที่วงเลยนะครับผม แล้วตัวนี้คือเหล็กลูกหมากขาโช้คติดฝาท้ายครับ สองรายการนี้คือ ขาพลาสติกยึดยางรองฝาปิดท้าย และยางกันกระแทกฝาท้าย ใช้ซ้ายกับขวานะครับ อย่างละตัวนะฮะ ส่วนชิ้นนี้คือ บานพับฝาท้าย มีซ้ายกับขวาเหมือนกันครับผม แล้วก็มารูปนี้คือ รายการกระจกบังลมหลัง แล้วก็ ยางขอบฝาท้ายตามที่ชี้เหมือนกันครับผม แล้วมาชิ้นนี้นะฮะ เป็นพลาสติกต่อทับทิมกลางฝาท้าย ที่พูดไปตอนต้นคลิปนะครับ ผมว่า มันแตกต่างว่ารุ่นนี้มันแตกต่างกับตัวเก่ายังไงก็คือชิ้นนี้นะครับ วันนี้ก็จะขอพูดประมาณนี้ก่อนนะครับ สั่งอะไรให้ถูกต้องจะได้ไม่เสียเวลาและค่าใช้จ่ายเพิ่ม ความรู้เรื่องอะไหล่มีอีกเยอะ ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ